ค่ะ สวัสดีค่ะ จากไหนคะ
สลสมครับ
ฮะ
สหสมครับ
อะไรนะคะ
ช่วยเหลือสามีแห่งชาติครับ ขณะนี้มีผู้ร้องเรียนมาเยอะมากว่าคุณกักขังหน่วงเหนี่ยวสามีไม่สามารถให้สามีออกไปเที่ยวได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องให้สามีออกไปเที่ยว2 อาทิตย์นะครับ ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม นะคะนะฮะ แล้วคุณต้องโอนตังให้สามีคุณ200,000 บาทด้วย เพื่อที่สามีคุณจะได้เอาไปใช้นะคะแล้วก็ถ้าคุณได้รับข้อความหรือได้คุยโทรศัพท์กับ ทาง ของเราแล้วนะครับ ก็กด5ด้วยครับกด5
กด5
ครับครับกด5ครับกด5กดยังครับกด5นะ
มีเลขอื่นให้กดไหมคะ
เลขอะไรจะกดมันก็กดไปนะครับ1 1ถือ0หน้ากดกดกดแล้วครับอย่ากดกดอะไรกดเลย
โอเค โอเค อ่ะ กดแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวมึงรู้จักชื่อกูได้ไงวะ
อะไรวะ กูรู้ตั้งแต่มึงโทรมาแล้ว มันขึ้นชื่อ
เชี่ยแผนแตกแผนแตก
คอลเซ็นเตอร์ คอลเซ็นเตอร์อะไรเนี่ย เงินสักบาทก็ไม่ให้หรอก แหม จะเอาเงินไปเที่ยว วันหนึ่งมึงก็ไม่ได้ไปเที่ยว มึงต้องเลี้ยงหมาอยู่บ้าน เข้าใจปะ ไอ้คบมานี่ คบ เขามานี่หน่อย เกลียวกาด เกลียวกาด ไอ้คบ มานี่ดิ มานี่หน่อย คอลเซ็นเตอร์อะไร
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เลยนี่ถ่ายเป็นหลักฐานไว้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
ฉันถ่ายเป็นหลักฐานไปแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้
เอ้า ลืมกดถ่ายว่ะพี่ เอาใหม่อีกทีได้ปะ
มันขึ้น3 นาทีกว่ามันอย่ามาโกหก
แล้วมันเห็นได้ไงวะ